เพราะว่าหลวงพ่อท่านได้ สอนวิชาแต่งฉันประโยค 8เป็นเบื้องต้น แล้วก็นำไปใช้นะครับ ไปเรียนไปจนถึงขนาดสอบได้ ตอนนั้นหลวงพ่อจังหวัดได้ลงมาจากกรุงเทพแล้วเป็นเลขารองภาค ท่านก็สอนประโยค8ให้ พรรษาหนึ่ง ก็นับว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นได้รับ
ครับ
ข้อมูลจากการแต่งฉันแล้วก็พระเดชพระคุณ ได้ให้ความรู้ในเรื่องของประโยคโพธสามมาเนี่ย จนถึงวันนี้เป็น สิ่งที่ภูมิใจอย่างยิ่งก็คือประเรียนธรรม9ประโยคกับพระเดชพระคุณ ส่วนความรู้นอกนั้นก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือเรื่องภาษาบาลีที่เข้าใจและก็ภูมิใจมาถึงทุกวันนี้ครับ
เช่นกันครับผมก็ภูมิใจที่ได้เรียนบาลีเบื้องต้นแค่ประโยคห้านี่มัน แทบจะไม่รู้อะไรเลย แต่รู้อย่างเดียวว่า ถ้าใครได้เรียนบาลีปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้ประวัติของพุทธเจ้าได้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นครับ เนี่ย ได้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้น ท่านหัวเราะกับท่านพระครูศรีนิพากร พูดไปพูดมาพระครูศรีนิพากรบอกว่า มาเรียนบาลีกันเถอะเรียนสนุก ไม่มียังไม่ได้ยินใครรับปากว่าผมจะมาเรียน ยังไม่มี เนี่ยท่านเจ้าคุณครับเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด มองเห็นว่าการเป็นพระกรรมวาจา เป็นความเป็นที่สำคัญยิ่ง นั่นเป็นเพราะสร้างความมั่นคง ได้วินัย ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเกี่ยวกับการ บรรพชาอุปสมบทเนี่ย จึงทำให้ท่านได้มอบหมายงานให้ผมด้วยทำ ผมก็ เขามอบหมายแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะ จะต้องดี นี่ก็ไปนึกถึงไอ้เนี่ยอัตถัมหิชาตัมหิสหายาไอ้สุขาสหายา เมื่อเรื่องเกิดขึ้น สหายทั้งหลายเป็นผู้นำความสุขมาให้ท่านให้ความร่วมมือกับหลวงพ่อจังหวัดแล้วหลวงพ่อจังหวัดจะมีทุกข์เหรอ มีเปล่า ไม่มีมั้ง คงไม่มีอ่ะ ถ้ามีพวกเราไม่ได้อยู่กันอยู่ไม่ได้เข้ามานั่งกันอย่างสบายๆอย่างนี้หรอก ผมคุยกับเลขาพระมหานครวชิระเมธี ไปช่วยไปประสานที่เจ้าคณะอำเภอลาดยาวที่ท่านจะว่ายังไง ท่านอำเภอลาดยาวก็ ไม่ เอออะเอออะเอออะไม่ฮะได้จบเลย
ก็
คำตอบที่ใครก็แล้วแต่ ได้รับคำถามจาก คนใดคนหนึ่งแล้วท่านมาเอออะเอออะเอออะงานเนี่ย ในเมื่อได้คำตอบออกมาแล้วนะ จะเป็นคำตอบดีไหมเนี่ย ผมเคยฟัง ท่านววชิระเมธี ท่านถูกนาย อะไรล่ะ ชื่ออะไรอ่ะ เมื่ออารมณ์ เกิดขึ้นในใจ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ จะกำจัด อารมณ์นั้น ให้หายไปได้อย่างไร ท่านววชิระเมธีพูดว่า ตัดยอดอารมณ์นั้นเสีย คนถาม บอกเอ๊ะ ยอดอะไรครับอาจารย์ ยอดอารมณ์สิ ให้ตัดยอดอารมณ์นั้นเสียไม่ต่อยอด ถ้าต่อยอดนั้นเสร็จเลย อารมณ์นั้นคืออารมณ์อะไรก็พิจารณากันดู นะ เดี๋ยวเขาตอบได้ดีมากเลยผมก็จำมาจนปัจจุบันเนี่ยต้องตัดถ้าไม่ตัดเสร็จ ใช่ไหมท่านอ๋อ ฮะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับครับ
เหรอ
ครับ
ผมว่าไม่ใช่มั้ง